สวัสดีครับพ่อครับลุงกิตครับในช่อง VjitBlog Channel ครับเป็นช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับพี่น้องครับ ตอนนี้อากาศตอนเช้าๆครับ กำลังเช็คอินออกเช็คเอาท์ออกจาก รีสอร์ทครับ วันนี้จะมารีวิวรีสอร์ทที่ผมพักเมื่อคืนนี้ครับ ก็ข้างหลังผมนี่ครับเป็นรูปหน้าจั่วสามเหลี่ยมหลังคาแหลมครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับนี่คือต้นลิ้นจี่เนาะพี่น้องครับ บรรยากาศเหมือนกันอยู่ที่ เชียงใหม่หรือว่าภาคเหนือครับนี่ ลิ้นจี่นี่น่าจะเป็น นงหวยเนาะพันเบาว่าแม่นจักรพรรดิดอกตามที่ผมเคย อยู่เห็ดมา นี่คือรถที่เราเดินทางมาเมื่อคืนนี้ครับ อ่ะบรรยากาศรอบๆรีสอร์ท เขาก็จะจัดเป็นห้องเป็นห้องเป็นเป็นหลังเป็นหลังไปอย่างนี้ครับ ตามสไตล์ของรีสอร์ทก็จะมีต้นไม้ ปลูกข้างหน้าแล้วก็ดอกไม้ดอกอะไรประดับประดาอย่างสวยงามครับ นี่ก็เส้นทางไปสุดนี้ครับ ข้างหลังก็จะผมก็จะเป็นเนินเขา แล้วก็จะมีต้นนี่นี่นี่ต้นทุเรียนครับนั่นก็ต้นหมากเนาะ ต้นหมากต้นทุเรียนนะครับแล้วก็ ลิ้นจี่ก็ปลูกสับเป็นแนวกันไป หญ้าก็กำลังขึ้นเฉียวชอุ่มครับอ่ารอบๆอันนี้ก็น่าจะเป็นหลังใหญ่เนาะหลังใหญ่นี่ก็อีกอ่าน่าจะเป็นราคาหนึ่งครับ ข้างบนนี่ก็อีกห้องหนึ่ง หลังหนึ่งนู่นหลังคาสีแดงข้างหลัง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่อีกห้องหนึ่งครับ ก็ประมาณสองสามหลังไปนู่นตัดเป็นกันไปนู่น ตามแนวไปนี้ครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในครับว่าหน้าตารีสอร์ท คืนละ เอาบอกราคาก่อนคืนละเจ็ดร้อยบาทครับ อ่ะพาไปดูข้างในครับ ห้องที่ผมนักพักก็ เอฟ หนึ่ง ครับ ก็ จะมืดนิดนึง ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ ห้องนอนก็เป็นเตียงใหญ่เตียงหนึ่งแล้วก็เตียงเล็กอีกเตียงหนึ่งสำหรับเด็กครับ ก็ห้องดูอาจจะยับยับนิดนึงเพราะว่าผมรีวิวหลังจากที่ใช้ไปนะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งครับฝั่งซ้ายมือเดินเข้ามา ก็จะมี air condition ให้หนึ่งตัวแล้วก็ ตู้เย็นพร้อมกับน้ำประมาณ สี่ห้า ขวดเยอะอยู่ อันนี้ก็จะมีจอทีวีให้ครับทีวีจอแบน ภาพคมชัดแล้วก็มี Wi-Fi ให้ด้วยครับ เตียงเมื่อคืนผมผลักเขาให้มันชิดกันครับเพราะว่านอนจะได้ไม่ตกเด็กจะได้นอนมันดิ้นนิดนึง ก็จะมีน้ำร้อนให้ครับแล้วก็ กาแฟให้ สองสามซองฮะแล้วก็โอวัลตินด้วยก็นี้ก็จะมีโซฟา โซฟาให้หนึ่งตัว ก็ กว้างใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลยใช้กล้องนี้มันจะสว่างนิดนึงครับอ่ะนี่ฮะ ให้ดูตู้เย็น ตู้เย็นก็เราซัดน้ำไปเกลี้ยงนะครับ ก็จะมีแก้วให้สองใบ ข้างๆก็จะมีรูป อ่าเป็นรูปภาพวาดหรืออะไรมัน ประดับประดาให้ด้วยครับสวยงามครับห้องก็กว้างนะฮะกว้างมากเลย นี่คือห้องเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแล้วก็มีหกร้อย หกร้อยเขาจะมีเตียงใหญ่นี่อันเดียวครับ จะไม่มีเตียงเล็ก มาสำหรับสองคนได้ครับห้องหกร้อยแล้วก็อีก อีกห้าร้อยมันจะอีกราคาหนึ่งผมก็ยังไม่ไปดูครับเพราะว่าไม่ได้ไปนอนก็เลยไม่สนไม่ไม่ได้ไปดู อ่ะให้ดูระเบียงข้างนอกครับก็จะมีระเบียงนอกนะครับเปิดประตูเข้าไปเลยครับ ปึ๊บเห็นไหมฮะ ลมค่อนข้างเย็นสบายเลยครับวันนี้ครับลมแรงมากลมเย็น แฮว อ่ะให้ดูกล้องหน้าเลย ดูครับอันนี้ก็จะเป็นสวน ต้นไม้ปลูกต้นไม้ประดับประดาด้วยต้นชีเหล็ก ต้นชีเหล็กแล้วก็ต้นอะไรไม่เยอะแยะไปหมดครับ ก็จะมีเสาสัญญาณโทรศัพท์ สูงลิ่วเลยครับตรงนี้ครับ แล้วก็มีต้นตาลข้างๆในข้างหลังนี่ อ่ะ นะสวนมะม่วงต้นมะม่วงครับฝั่งนู้นเต็มเลย ก็จะมีโต๊ะอีกให้นั่งกินข้าวตรงนี้หรือว่านั่งทำงาน นั่งจิบกาแฟตอนเช้าตรงนี้บรรยากาศเหมาะมากเลยครับเก้าอี้สองตัวโต๊ะหนึ่งตัว แล้วก็มีหลอดไฟตรงนี้อีก หนึ่งดวงครับ โอเค สุดยอดครับนี่คือบรรยากาศ รีสอร์ทอินรีสอร์ท จังหวัดจันทบุรีครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับใครที่ผ่านมาเส้นนี้มามืดค่ำตรงนี้ก็สามารถมาแวะ พักได้ตรงนี้ ที่จริงรีสอร์ทก็มีหลายเจ้าครับผมก็มาหาเมื่อคืนค่ำๆก็ได้ตรงนี้ก็เอาตรงนี้เลย ขอบคุณครับ VjitChannel ครับ